การอัปเกรดสเกลพลังของเหล่าบรรดาเจ็ดเทพโจรสลัดในเรื่องวันพีซมันเป็นการอัปเกรดที่ดูเวอร์เกินจริงไปหรือเปล่าคลิปนี้เรามาพูดกันดีกว่านะครับเพราะว่าหลายตัวละครเลยนะครับถูกอัปเกรดมาจนกลายเป็นตัวท็อปในเรื่องวันพีซเป็นที่เรียบร้อยแล้วถ้าพูดถึงเหล่าบรรดาเจ็ดเทพโจรสลัดในเรื่องวันพีซนับได้ว่าพวกเขาเหล่านี้เนี่ยก็อยู่กับเรามายาวนานนะครับกว่า 20 ปี ซึ่งผมต้องบอกก่อนแล้วกันนะครับว่าจริงๆแล้วเหล่าบรรดาเจ็ดเทพโจรสลัดนี้เนี่ยก็ไม่ได้กากเลยนะครับเพราะการที่พวกเขานั้นจะมาเป็นนะครับเจ็ดเทพโจรสลัดได้เป็นโจรสลัดที่ได้รับการคัดเลือกจากฝั่งรัฐบาลโลกนะครับว่าไอ้เจ้าพวกนี้เนี่ยควรจะมาอยู่พวกเดียวกับฉันและให้กลายเป็นเจ็ดเทพโจรสลัดพวกเขาเหล่านี้ก็อยู่ในระดับนะครับฝีมือตัวท็อปตัวตึงในเรื่องวันพีชเลยก็ว่าได้นะครับคือเอาง่ายๆพวกเนี้ยมันเก่งอยู่แล้วล่ะแต่สิ่งที่มันน่าสนใจมากที่สุดเลยนะครับก็คือเจ็ดเทพโจรสลัดถึงแม้ว่าจะเก่งจะเทพมากแค่ไหนแต่ด้วยระยะเวลานะครับที่ผ่านไปนะครับมันก็ต้องมีตัวละครใหม่มานะครับที่เก่งมากกว่าคือยกตัวอย่างง่ายๆเลยเหล่าบรรดา4จักรพรรดินั้นนะครับที่มาใหม่มันเก่งกว่าอยู่แล้วนะครับและถ้าหากเราลองไล่เรียงดูดีๆเหล่าบรรดาเจ็ดเทพโจรสลัดในอดีตนั้นนะครับก็ไม่ได้แข็งแกร่งเทียบเท่าปัจจุบันนี้ที่มีการ up scale มาใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับพลังต่างๆมากมายสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็เลยมาพูดนะครับเกี่ยวกับประเด็นนี้กันดีกว่านะครับเพราะว่าเป็นประเด็นที่หลายคนนั้นก็คิดแหละครับว่าเฮ้ยเจ็ดเทพโจรสลัดเนี่ยเดิมทีมันไม่ได้โหดขนาดนี้นะแต่ถูกยกระดับขึ้นมานะครับในช่วงหลังๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าหัวนะครับความสามารถต่างๆและเหล่าบรรดาเจ็ดเทพนั้นนะครับถึงขนาดที่สามารถนะครับก่อตั้งเป็นองค์กรใหญ่ได้นะครับและกลายเป็น4จักรพรรดิเรื่องราวเหล่านี้นั้นนะครับเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจวันนี้ก็เลยจะมาพูดแบบจัดเต็มเลยแต่ก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณด้วยเชื่อว่าหลายท่านนั้นที่รับชมช่องผมมาหลายปีนะครับบางคนเนี่ยก็กำลังเข้ามหาลัยนะครับหรือกำลังทำงานอยู่อยากจะได้รถมือ2ดีๆราคาไม่แพงมั่นใจในคุณภาพวันนี้ผมมีสปอนเซอร์สนับสนุนก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนจาก SIA สยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆใครก็ประมูลได้มีรถมือ2มากกว่า 4,000 คันต่อเดือนซื้อไปใช้ก็ได้ซื้อไปขายก็ดีก่อนอื่นต้องพูดก่อนแล้วกันนะครับว่าการที่มีการอัปเกรดนะครับพลังของเหล่าเจ็ดเทพโจรสลัดนั้นเป็นเรื่องที่ดีหรือเปล่านะครับจริงๆมันก็อยู่แล้วแต่แง่มุมนะครับของแต่ละคนละกันบางคนอาจจะชอบหรือไม่ชอบก็ได้ถ้าโดยส่วนตัวผมก็รู้สึกโอเคและรู้สึกชอบมากกว่านะครับเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยด้วยความที่ว่าเจ็ดเทพโจรสลัดเนี่ยที่ถูกปูมาว่าเทพเหลือเกินนะครับแต่ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างเหมือนกันนะที่ดูไม่ค่อย make sense สักเท่าไหร่อย่างแรกง่ายๆเลยนะครับกับความพ่ายแพ้ของคอกโคไดนะครับที่แพ้ต่อลูฟี่นั่นแหละครับเพราะว่าคอกโคไดในตอนนั้นไม่สามารถใช้ฮาคิได้นะครับโอ้โหมันเป็นอะไรที่แบบโคตรจะไม่ make sense เลยคนระดับเจ็ดเทพโจรสลัดแต่ไม่สามารถใช้ฮาคินะครับในการต่อสู้ได้ทั้งที่ฮาคินั้นนะครับน่าจะเป็นอะไรที่แบบโคตรพื้นฐานสุดและสำหรับคนนะครับที่เป็นระดับเจ็ดเทพโจรสลัดคือมันควรจะใช้ได้อยู่แล้วนะครับก็ระดับท็อปนี่ของฝั่งโจรสลัดถึงแม้จะไม่ท็อปนะครับถึงขนาด4จักรพรรดิแต่ก็แล้วแต่มันก็ควรที่จะใช้ได้ และด้วยความสามารถของลูฟี่ในช่วงแรกนั้นนะครับไปเทียบกับคอกโคไดที่อยู่ในฐานะ7เทพก็ต้องพูดแบบตรงๆเลยนะครับหยาบๆเลยแหละครับว่าลูฟี่นั้นมันก็เป็นเพียงแค่เด็กกระโปรงคนหนึ่งเท่านั้นแหละคือความสามารถมันต่างมากๆเลยถึงแม้จะมีข้ออ้างที่ว่าลูฟี่นั้นก็คือใช้น้ำจัดการแก้ทางคอกโคไดแต่ก็นั่นแหละครับคนระดับ7เทพนะครับมันก็ต้องพอจะรู้เปล่าว่าตัวเองนั้นใช้พลังผลปีศาจสายนี้และมีข้อเสียตรงไหนนะครับในการต้องแก้ไขและการที่พี่แกไม่มีฮาคิเนี่ยมันก็เลยดูไม่ make sense แต่เอาจริงๆมันก็เป็นความซวยของพี่คอกโคไดด้วยนั่นแหละครับด้วยความที่ว่านะครับพี่แกเป็นบอสตัวแรกละกันที่เป็นระดับ7เทพโจรสลัดนะครับที่เจอกับลูฟี่นะครับก็เลยทำให้ก็พ่ายแพ้ไปตามระเบียบผมก็เลยคิดว่าการที่มีการอัปเกรดมาล่าสุดนะครับเกี่ยวกับค่าหัวของคอกโคไดนะครับที่แบบเยอะแยะเสียเหลือเกินนะครับระดับแบบหลายพันล้านนะครับและนะครับความสามารถของคอกโคไดที่มีการอัปเกรดมานะครับอยู่ในระดับนะครับที่ไม่ธรรมดาแน่นอนซึ่งก็ถือว่านะครับเป็นการ rescale ระดับ7เทพโจรสลัดได้ดีมากๆเลยนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็ดูแปลกๆอย่างที่ผมพูดไปนะครับคอกโคไดฝีมือสเกลพลังระดับหนึ่งโดฟามิงโกนะครับอีกระดับหนึ่งไปเลยมันดูต่างกันเกินไปทั้งที่เป็น7เทพโจรสลัดด้วยกันหรืออย่างล่าสุดนะครับที่มีองค์กร Cross Guild นะครับที่เป็นการรวมตัวกันของ3คนโฉดนะครับคอกโคไดบากี้และก็มีฮอกนะครับด้วยชื่อเสียงเรียงนามของพวกเขาเนี่ยก็เลยสามารถก่อตั้งนะครับเป็นองค์กร Cross Guild และได้กลายเป็นนะครับกลุ่มของ4จักรพรรดิเป็นที่เรียบร้อยเลยซึ่งอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่เลยนะของ7เทพโจรสลัดนะครับเพราะเป็นการรวมตัวกันของ7เทพ3คนสามารถก่อตั้งนะครับเป็นกลุ่มก้อนนะครับที่ยิ่งใหญ่ระดับจักรพรรดิในเรื่องวันพีซได้ถึงแม้นะครับจะมีการพึ่งดวงบ้างก็ตามทีเถอะแต่นะครับด้วยสเกลพลังของคอกโคไดในตอนนี้กับมีฮอกในตอนนี้นะครับมันไม่แปลกเลยนะครับที่พวกเขานั้นนะครับจะถูกขนานนามให้กลายเป็นกลุ่มก้อนนะครับของ4จักรพรรดิในเรื่องวันพีซคือเอาจริงๆนะอย่างสเกลพลังของมีฮอกเนี่ยที่ถูกขนานนามว่าเป็นนักดาบนะครับอันดับหนึ่งของโลกมันก็ควรจะแข็งแกร่งนะครับในระดับที่ไม่ควรน้อยหน้าไปกว่า4จักรพรรดิในเรื่องวันพีซเลยด้วยซ้ำนะครับก็มันคือนักดาบอันดับหนึ่งของโลกนะมันก็เลยทำให้นะครับดีกรีความเป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลกในเรื่องวันพีซนั้นมันก็ถูกปูขึ้นมานะครับให้มันยิ่งใหญ่นะครับสมควรกับตำแหน่งนี้เนี่ยกับการเป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลกนะครับเพราะอย่าลืมว่าในโลกวันพีซนั้นมันก็มีคนใช้ดาบเยอะแยะมากมายเลยการที่มีฮอกขึ้นมาได้ระดับนี้และเป็นที่ยอมรับนะครับของคนทั่วโลกเนี่ยมันจะต้องมีดีแน่นอนนะครับก็เลยทำให้การอัปเกรดสเกลพลังนะครับของเจ็ดเทพในครั้งนี้เนี่ยมันก็ควรค่าแล้วนะครับในการอัปเกรดหรืออย่างก่อนหน้าเนี่ยสเกลพลังของโดฟามิงโกนะครับที่พวกเราเนี่ยก็เคยประเมินว่าเฮ้ยโดฟาเนี่ยก็น่าจะติด top เลย top 3 เลยของคนที่เป็นเจ็ดเทพโจรสลัดนะครับความแข็งแกร่งระดับของโดฟามิงโกแต่หากเรานั้นลองไปเทียบจริงๆเลยนะครับหลังจากที่นะครับลูฟี่ชนะโดฟามิงโกได้ด้วยร่างเกียร์4ใช่ไหมและลูฟี่นั้นก็ไปต่อสู้กับแครกเกอร์นะครับซึ่งลูฟี่เนี่ยแทบสู้ไม่ไหวเลยด้วยซ้ำนะในตอนนั้นนะครับก็คือถ้าไม่ได้นามิช่วยเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับจะสามารถชนะได้หรือเปล่านะครับจึงทำให้สเกลพลังของโดฟามิงโกในตอนนั้น มันก็อยู่เพียงแค่นะครับระดับที่ต่ำไปกว่าแม่ทัพลำดับที่ 3 ที่4นะครับของกลุ่มโจรสลัดของจักรพรรดิเลยด้วยซ้ำคือสเกลพลังเห็นไหมมันจะต่างกันเยอะมากๆอย่างล่าสุดมีการอัปเกรดอย่างกรณีของแฮนค็อกอย่างเนี้ยที่แฮนค็อกนั้นปะทะนะครับกับกลุ่มโจรสลัดหนวดดำและแฮนค็อกนั้นนะครับสามารถจัดการนะครับเหล่าแม่ทัพของกลุ่มหนวดดำได้หลายคนเลยอันนี้แหละมันก็คือการอัปเกรดครั้งใหญ่เลยครับซึ่งแน่นอนผมเชื่อว่าถ้าโดฟาเมงโกนั้นแหกคุกมาหรืออะไรก็แล้วแต่ในอนาคตก็คงจะมีการอัปเกรดนะครับเรื่องความสามารถของโดฟาเมงโกนะครับให้มันอยู่ในระดับ tier list ที่มันใกล้เคียงนะครับกับคนก่อนหน้าเนี่ยที่เป็น7เทพโจรสลัดที่ถูกอัปเกรดขึ้นมาไม่อย่างนั้นมันก็จะดูแปลกๆใช่ไหมโดฟามิงโกนะครับสเกลพลังดูมันต่ำเตี้ยเหลือเกินนะครับเมื่อเทียบกับคนอื่นหรือ7เทพคนอื่นนะครับอย่างเอ็ดเวิร์ดวีวิลก็ได้ชายผู้อ้างตนว่าเป็นลูกชายนะครับของหนวดขาวซึ่งคิโซรุก็เคยพูดปูไว้เลยแหละครับว่าความ peak ของเอ็ดเวิร์ดวีวิลนั้นเนี่ยก็คืออยู่ในระดับเดียวกันกับหนวดขาวนะครับในช่วงหนุ่มๆเลยนะครับจึงทำให้นะครับไอเนี่ยมันก็เลยเป็นสิ่งที่ make sense และจากที่ก่อนหน้านี้พวกเราก็คิดแหละครับว่าเฮ้ยมันจะเก่งระดับนั้นเลยเหรอถ้าระดับนั้นเลยเนี่ยมันระดับจักรพรรดิเลยนะไอเนี่ยมันก็เป็นการตอบอย่างชัดเจนแหละครับว่าเมื่อมีการอัปเกรดพลังนะครับตัวละครอื่นๆในเรื่องวันพีซนั้นอย่างเช่นพวกเจ็ดเทพเนี่ยมันก็จะมีความ make sense มากยิ่งขึ้นนะครับเกี่ยวกับสเกลพลังของพวกเขาและทุกคนคิดว่ายังไงกันบ้างครับคิดว่าการอัปเกรดพลังของเจ็ดเทพในตอนนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีหรือไม่ดีนะครับหรือว่ามันควรอยู่สเกลพลังระดับเดิมไปละในระดับพลังนะครับที่ไม่ควรเหนือไปกว่านะครับเหล่าแม่ทัพนะครับของ4จักรพรรดิก็ลองคอมเมนต์มานะครับเพราะเชื่อว่าหลายคนนั้นก็อาจจะไม่เห็นด้วยก็ได้นะกับการอัปเกรดครั้งนี้นะครับเพราะว่าเนื้อเรื่องเนี่ยที่ถูกปูมาเนี่ยบางสิ่งบางอย่างมันก็ขัดไปตั้งแต่ช่วงแรกใช่ไหมอย่างคอกโคไดก็เก่งเวอร์มาเลยหรือคนนั้นคนนี้นะครับที่เก่งมานะครับในระดับที่ผิดหูผิดตาไปเลยนะครับทั้งที่สมัยเป็นเจ็ดเทพปะทะกับลูฟี่เนี่ยยังไม่โหดเท่านี้เลยนะครับเพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้เลยนะครับจริงๆเนี่ยจะมองในรูปแบบไหนหรือมุมมองไหนก็ไม่มีใครผิดนะเพราะเชื่อว่าก็มีบางคนที่ชอบและไม่ชอบนะครับอยากให้เนื้อเรื่องนั้นเป็นไปตามนะครับที่มีการปูก่อนหน้านี้ก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้เลยนะครับและเดี๋ยวนะครับคอมเมนต์ไหนที่น่าสนใจเดี๋ยวจะทำถามตอบให้ด้วยนะครับในอาทิตย์หน้านะครับเพราะแน่นอนเราจะมีถามตอบทุกอาทิตย์อยู่แล้วก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับและเหมือนเดิมนะครับอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้ว